ตัวตึงนะฮะ น้องภูผานะครับ พี่ๆอาจจะยังไม่ยอมรับเต็มที่นะครับ ทางซ้ายนั้นแม่ติ๋มเนาะ ในกล่องนั้นมีแต้มบุญอยู่นะครับ นี่แต้มบุญไปอยู่ในนั้นนะฮะ ภูผาจะเข้าไปเล่นกับพี่แต่พี่ยังไม่เล่นด้วย เดี๋ยวละ โดนประตูไล่โดนประตูไล่อ๋อไม่ใช่โจลี่โจลี่เขาเล่นกันอ่า กับโจลี่นี่เขายังเล่นๆนะครับ นี่ดูโจลี่คึกดูโจลี่คึก แล้วก็นี่แม่ติ๋มครับ เดินพลิ้วไปเลยแม่ติ๋ม นี่กระโดดเล่นกับโจลี่ น้องอยากเล่นด้วยอ่ะดู น้องอยากเล่นด้วย โจลี่พอรับภูผานะครับแม่ติ๋มก็ดุน้องน้อยลง กับปะทูวันนี้ก็มีเล่นบ้างไล่บ้างนะครับตาม ยังเก่งๆกันอยู่บ้าง <coughs> แต่ทิศทางโดยรวมคือดีขึ้นนะครับ ส่วนแทมมี่สังเกตการอยู่ตรงนั้นแทมมี่ ในความมืด สังเกตพอจังหวะปิดไฟนี่แมวก็จะออกมาเดินกันนะฮะเยอะขึ้น สะดวกใจมากขึ้นนี่ อันนี้พี่แต้มบุญนะครับ แต้มบุญ แล้วก็ปลาทูนะครับ ส่วนกักกวักทองยังไม่ยอมออกจากกรงฮะเปิดกรงไว้ให้ เป็นชั่วโมงนะฮะได้แต่ร้องเงี้ยวๆอยู่ในกรงแต่ไม่ยอมออกมายังสบายใจอยู่ในนั้นนั่นแหละฮะ ก็จะไม่บังคับนะครับให้เขาพร้อมเนาะ นี่ดูโจลี่ดูโจลี่นี่ดูอะไรกับปลาทูโหกระโดดอย่างเร็วอ่ะโจลี่กระโดดขึ้นกำแพง นั่นแหละไปนู่น ได้ได้ได้อะไรมาฮะโจลี่เรา เอาไปคว้าตุ๊กตามาได้ คว้าตุ๊กตามาเล่นนะฮะโจลี่ ภาพอาจจะมืดๆหน่อยนะครับพอดีสังเกตว่าถ้าเราปิดไฟมืดสักนิดเนี่ยน้องแมวจะชอบเล่นกันครับไม่ได้แบบไม่มืดตึ๊บไปเลยนะ พอมีแสงเล็กน้อยฮะดูจะคึกนี่ดูแม่ติม สังเกตพอเริ่มปิดไฟปุ๊บนี่แต่ละตัวนี้ออกกระโดดออกจากกรงกันมากุ้งกังกุ้งกัง เนี่ยเริ่มเล่นเริ่มร่ากันนะแต่ละตัวนี่ดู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  ไปใส่โจลี่เขานั่นพี่ภูผา เฮ้ยดูแม่ติ๋มทำอะไร แม่ติ๋มตะกายกำแพงเมื่อกี้ทำอะไร ทำท่าตะกายกำแพง เดี๋ยวจะทำท่าตะไคร่กระแพงกันหรือเปล่า ออกมาสิลูกกวักทอง ร้องอย่างนั้นคือกวักทองนะฮะ ไม่ยอมออก ออกมาสิลูก เมียว ไม่ยอมออก โอเค ก็บ้าน CuestHouse ในเวลานี้นะครับ นี่ข้างล่างนี่ปลาทูฮะ มานั่งอยู่ข้างๆ กระโดดไล่กันเป็นระยะระยะนะครับ ในความมืด โจลี่ยังซ่อนอยู่ในนั้นฮะ ในมืดมุมมืดใต้เก้าอี้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีจากบ้าน CuestHouse ครับ